โอเค สวัสดีครับปอ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับ
วิ่งไหนดี
วิ่งไหนกันไปไหนดีครับ
<laughs> เอาหน้า วิ่งไหนกันปั่นไหนดี
อันนั่นแหละได้ได้หมดครับพี่
วันนี้เอารองเท้านี่มา test เหรอ
Endorphin Pro รุ่นที่สี่ครับ
โอ้ยขอหมุนหนึ่งรอบครับ หนึ่งรอบ โอ้
นี่ครับ
สวยงาม
เดี๋ยวผมต้องสัมภาษณ์พี่ด้วยนะพี่ใส่ของดี
มันต่าง มันต่างยังไงบ้างกับ
ถ้ารุ่นสามผมว่าคู่นี้ผมผมวิ่งสบายวิ่งง่ายขึ้นครับพี่นะครับแล้วก็ความนุ่มความเด้งอะไรยังมีอยู่เหมือนเดิม
กับ อืม ความนุ่มเด้งยังเหมือนเดิม
ใช่
แล้วอะไรคือความต่างกับรุ่นสามครับ
ผมว่าเรื่องดีไซน์เนี่ยเป็นหัวใจหลักเนี่ยที่ต่าง
อ๋อ
แล้วก็เรื่องสเปคที่ผมมันมีเพิ่มตัว Power Run เอช จี เข้าไปอ่ะ
ไอ้ที่ตัวท็อปของ
ใช่
Elite
ที่มันเคยอยู่ใน Elite อะพี่
เอามาแทรกอยู่ในนี้เหรอ
เอามาแทรกอยู่ในนี้
เป็นส่วนหนึ่งหรือทั้งหมดอ่ะ
อ่า ยังไม่ได้ดูละเอียดแต่รู้ว่ามีส่วนหนึ่ง
แล้วให้มัน feel แตกต่างกับสามไหม
ผมว่ามันตอบสนองดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็นุ่มขึ้นด้วยแต่วิ่งสบาย
อ๋อ แล้ว แล้วจุดที่สามต้องแก้ไขมาสี่ได้แก้ไขไหม เช่น stable หรืออะไรเงี้ย
อ๋อเออ
สามมันไม่ไม่ค่อย stable ใช่ไหม
ผมยังไม่ได้ลองเทียบแบบจริงจังเลยนะพี่พี่หนุ่มแต่ตอนนี้คู่นี้ใส่แล้วเออโอเคนะผมว่าใส่แล้วก็
อ๋อ
stable ขึ้นสบายขึ้นวิ่งง่ายขึ้น
นุ่มเด้งไหมนุ่มเด้งไหม
เด้งเด้ง
นุ่มเด้ง นุ่มเด้งอ่ะประมาณรองเท้าคู่ไหน
ประมาณคู่ไหนอะครับอืมขอเทียบ feel ก่อนนะไม่ได้นุ่มยั่วเหมือนพวกไอ้ซีรีส์ Vaporfly ของ Nike
อ่า
ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นอยู่ตรงกลางแต่ก็ไม่ได้ firm กระด้างที่แข็งมากไปอะ
อ่า
นะครับผมว่ามันอยู่ตรงประมาณถ้าเทียบนะ
Pro สาม
Pro สาม
อดีอดี Adizero Pro สาม
แต่แต่ Pro สามจะกระด้างกว่าหน่อย
อ๋อเหรอ
เออผมรู้สึกว่าต้องต้องเทียบคู่กันนะ
อ่ะอันนี้นุ่มกว่า
อันนี้รู้สึกนุ่มกว่า
อ๋อเหรอ
แต่อาจจะต้องลองไปเทียบคู่กันอีกทีพี่
อ๋อโอเคอันนี้เพิ่งใช้
บางที เอ่อใส่คนใส่ต่างช่วงเวลากันแล้วอาจจะแบบไม่ได้
กี่บาทกี่บาท
คู่นี้เอ่อ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่
อ๋อโอเค
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ
โอเค ขอบคุณครับหมุนหนึ่งรอบหล่อมาก
ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับ
เอาบ้างคู่นี้